สวัสดีครับท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับบันเทิงซาวด์ ชาแนล แล้วก็ทางเพจร้านบันเทิงซาวด์ครับ วันนี้นะครับผมได้ cross ดิจิตอลนะครับเป็นของ dbx ครับ cross dbx สองหกศูนย์ นะครับซึ่งเป็น cross เห็นลูกค้าเขาเอามาขายนะครับเขาบอกว่ามันเป็น made in USA นะครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวแท้นะครับ แต่ว่า ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอกนะครับเอาง่ายๆคือดูไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ก็เอามารีวิวให้หลายๆท่านได้ชมนะครับแล้วก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับว่ามันเป็นของแท้หรือว่าเป็นของก๊อปนะครับ ถ้าเป็นแท้ ยู เอส เอ มันเป็นยังไงก็ คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์แล้วก็ สนทนานะครับให้ เขาเรียกแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่าข้างในมันเป็นยังไงครับผมเรา มาดู ข้างในมันนะครับ เอาดูดูข้างนอกก่อนนะครับเรามาดูข้างนอกก่อน นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเป็น dbx นะครับหน้าตาก็ประมาณนี้ งานก็ค่อนข้างจะดีนะครับงานดี นะครับข้างหลังก็เป็น มี อาร์ ที เอ ไมค์ด้วยนะครับ อาร์ ที เอ ไมค์ Input แล้วก็มีเป็น ช่อง Input นะครับ มีช่องต่อไปหาคอมด้วยนะครับ ส่วน controller อะไรต่างๆแล้วก็ตรงนี้นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับไม่ทราบว่าเห็นมองเห็นหรือเปล่านะครับ Made in ยู เอส เอ นะฮะมีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ตัวนี้ ตัวผมเองนะครับอาจจะไม่ถนัดกับเรื่องของ ไดเวอร์แร็ค สักเท่าไหร่นะครับว่าเป็นตัวไหนแท้ตัวไหนก๊อปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับท่านไหนที่ท่านใดที่มีความ ถนัดแล้วว่ามี เคยผ่านมือมาบ้างก็ช่วยแนะนำด้วยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูครับ ดูไปพร้อมกันเลย นะฮะ ผมก็ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับเพจของร้านบันเทิงซาวด์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยน เครื่องเสียงมือสองนะครับซื้อยกชุด หรือซื้อแยกชิ้นก็รับนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามา ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็ ห้าห้า นะครับแล้วก็ช่อง YouTube Channel นะครับ บันเทิงซาวด์ Channel นะฮะ ท่านใดที่ เล่นเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับสะสมหรือว่าเอาไว้ ทำเป็นธุรกิจนะครับก็ก็ดีเลยนะครับช่วงนี้ มีโอกาสได้ซื้อท่านใดที่ซื้อไว้ช่วงนี้จะได้ของถูกนะครับ น็อต สามตัว โอเคครับเรามาดูข้างในพร้อมกันผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับรุ่นนี้ นี่ครับอ่าโอเคมาดูกัน นะครับข้างในหม้อแปลงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็มีสาย แดงเหลืองดำ นะครับข้างในก็จะมีเป็นปิ้น dbx นะครับ ผมก็ดูไม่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 ละเอียดเท่าไหร่หรอก แล้วก็ไอ้ปุ่มกดตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่าโทนลักษ์ มียี่ห้ออยู่นะครับมียี่ห้ออยู่ นะครับเนี่ยนะครับงานก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับท่านใดที่ ที่ช่วยที่ที่ที่ เคยผ่านมือนะครับเขาช่วยแนะนำด้วยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับหรือว่าท่านใดที่มีข้อมูล เพราะว่าตัว ยู เอส เอ แท้เนี่ยส่วนมาก ผมยังไม่เคยเจอนะครับพูดตรงๆคือยังไม่เคยเจอแล้วก็ไม่ถนัด กับเรื่องของ ไดเวอร์แร็์ค นะครับ แต่เรื่องเสียงตัวนี้เสียงดี นะครับเสียงดีเสียงโอเคเลย นะฮะ หากท่านใดนะครับมี คำแนะนำดีๆนะครับ รบกวนนะครับใต้คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือว่ามีตัวไหนที่ จะขายนะครับสินค้ามือสองนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงทุกชนิดนะครับ ที่ร้านบันเทิงซาวเรานะครับรับซื้อสินค้ามือสอง นะครับในราคาที่ที่ท่านพอใจนะครับพอใจทั้งสองฝ่าย ข้างล่างก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับผมก็ไม่ตัดสินว่าเป็นแท้หรือเป็นก๊อป แต่ว่าคนที่เอาเขาเอามาขายเขาก็บอกว่าเป็นแท้นะครับเจ้าของเขา ส่วน ผมก็ไม่ทราบ <laughs> นะครับ ยังไงฝากรบกวนติดตามทางเพจทางเฟซนะครับ เฟซบุ๊ก แล้วว่าเพจบันเทิงซาวนะครับร้านบันเทิงซาวรับซื้อขายแลกเปลี่ยนและก็ YouTube Channel ครับ บันเทิงซาว ชาแนลนะครับพี่น้องครับจะได้รีวิวมีสินค้ามารีวิวให้ท่านได้รับชม นะครับไปเรื่อยๆ